ใส่เนาะขั้นตอนต่อไปก็ผักอี่ตู่จ้ะพี่น้อง เนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายภาดาสิพามาอ่อมไก่ อ่ะไปเบิ่งเครื่องปรุงกันเลยจ้าไปเบิ่งอ่า ผักเคียงเคียงเฮาก็มีเฮาสิอ่อมใส่ ผักชีลาวเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ บักบวบสีทองยายภาดาละจ้ะ อ่ะยายกะ เนื้อไก่ยายกะ สับเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วก็ตั้งหม้อแล้วเนาะ นี่ ตั้งหม้อเนาะพี่น้อง คั่ว คั่วเครื่องแกงก่อนจ้ะ รอให้เครื่องแกงร้อนสักก่อนจั่งเอาเนื้อไก่ลงเนาะพี่น้องเนาะ หม้อเดือดแล้วพี่น้อง หม้อเดือดแล้ว เครื่องลงเลยจ้ะ อ่ะพี่น้อง เดือดได้ที่แล้วเนาะ เอากับคนๆจ้ะ เนาะ ขั้นตอนต่อมากะ ใส่ปลาร้าลงไปได้ได้จ้ะพี่น้อง สูตรยายสิบ่ตวง <laughs> น้ำปลา อ่ะ ผงนัว ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อใส่หลายแซ่บหลายสำหรับยาย ปึ๊บลงไปก็คั่วคั่วเนาะค่ะเนาะ ก็เติมน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เติมน้ำจักหน่อยเฮาก็ลวนๆไปคั่วไปให้มันสุกพู้นล่ะจ้ะเฮาจั่งใส่ผักเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องฟดอุกอุกอุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ เอาบักบวบ บักบวบสีทองเฮาลงใส่เลยเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ ลงใส่ก่อนผักแนวอื่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าผักอันนี้เพิ่นสุกยากแต่ว่ายายภาดาลวกไว้แล้วล่ะจ้ะ ใส่ลงไป อ่า เดือดได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง สูตรยายภาดาสิบ่ใส่น้ำหลายพี่น้องใส่น้ำพออุจุส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็รอให้เพิ่นเดือดเพิ่นสุกดีๆก่อนจั่งเอาผักชีใส่เนาะขั้นตอนต่อไปก็ผักอี่ตู่จ้ะพี่น้อง เนาะ กดปุ๊บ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  เออเราบ่ต้องคนดูพี่น้อง อืมอุ้ย หอมยั่วยวนคักแท้บัดทีนี้ หือ เป็นไดพี่น้อง กำลังฟดอุกอุกอุกเลยผลอ่อมไก่ใส่บักบวบสีทอง แล้วก็เนาะ เติม อันนี้ผักอี่ตู่เด้อค่ะ แล้วก็ผักชีลาวพี่น้อง รอให้เพิ่นเดือดก่อนจั่งขิงลงใส่เนาะพี่น้องเนาะ สุกเอาเบิ่งบรรยากาศ ต้น กองข้าวรอแล้วพี่น้อง ต้นมอน <coughs> ต้นมอนสเตอร่ายายกำลังงามจ้ะพี่น้อง จ้าบัดที่นี่อะ เดือดได้ที่เราก็เติมผักลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ ใส่หม้อแล้วก็ เนาะพี่น้องเอาหอมผักชีลงใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็คนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดพุ่น ใส่ผักหลายๆเนาะ เนื้อไก่ก็มีแต่ตอนใหญ่ๆดอกพี่น้องพุ่นน่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า